สวัสดีครับ เช้าวันนี้ก็ 4 ธันวาคม 2563 นะครับ อากาศดีมากๆนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ปล่อยออกไปบินหมดแล้วนะครับ แล้วก็ลูกนกก็กลับเข้ากรงมาทั้ง 27 ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ให้อาบน้ำไปเมื่อแป๊บหนึ่งนี่เองนะฮะ ตอนนี้นกก็กำลังตากตัวกันอยู่ครับ ไซส์ขนผึ่งตัวกันอยู่ แล้วที่เห็นอยู่นี่ก็คือกะดำนะครับ เจ้ากะดำตัวนี้ก็เป็นตัวแรกนะครับ เมื่อวานนี้ที่กลับมาเป็นตัวแรกจากจุดซ้อม 180 กิโลนะครับ 180 กิโลตัวนี้กลับมาเป็นตัวแรกนะครับ นี่คือกะดำนะครับ เป็นนกในชุดนาง 12 ครับ แล้วก็เป็นสายเลือดจากเฮียสุราชวานิชประภานะครับกงบองโก้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนเด็กๆนี่ผมจะเล่าให้ฟังเลยครับ ตัวนี้เกือบจะตายไปแล้วครับ มันผอมนะครับ น่าจะเป็นโรคอะไรสักอย่างอ่ะ ผอมแล้วผมก็แยกออกไปไว้กรงด้านล่างนะครับ แล้วก็มีฝียุงกัดขึ้นที่ขา คือผอมก่อน ตอนแรกผอมก่อนเสร็จแล้วพอรักษาตัดยาเอนโลให้กินอยู่ 2 อาทิตย์ ก็หายนะครับ แล้วก็เอาขึ้นมากรงใหม่อีกครั้งหนึ่งขึ้นมากรงบนเนี้ย แล้วก็มาเป็นฝีที่ขาอีกนะครับ ฝีเม็ดยุงกัดนะครับ เป็นฝีที่ขาก็เอาลงกลับลงไปรักษาอีก แล้วมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ตัวผอมๆซูบๆอยู่ แล้วก็เมื่อเดือนกว่าๆ2 เดือนเนี่ยก็กลับมาแข็งแรงครับ ตอนแรกผมยังคิดว่ามันน่าจะหายครับ เพราะว่าตอนซ้อมช่วงแรกๆนี่กลับมายืนซึมนะฮะไอตัวนี้ กลับมายืนซึม ผมก็ไม่เคยสนใจมันนะครับ ก็คิดว่าไอ้ตัวนี้คงเป็นได้ไม้ประดับอ่ะ มันก็คงจะหายแน่ๆในจุดใดจุดหนึ่งของการแข่งขันหรือว่าช่วงซ้อมเนี่ยแหละ ก็ไม่เคยสนใจมันเลย จะเห็นได้ว่าผมไม่เคยพูดถึงมันเลยนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันคงจะหายอ่ะ ใจผมนะครับ แต่ปรากฏว่า อ้าว ใครมาเดินยืนบังเนี่ย ใครเนี่ย ไอ้ใครเนี่ย อ๋อ โอเค นี่เป็นซีนของกะดำก่อนนะครับ ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้มันลงกรงมาเป็นตัวแรกเลยนะครับ แล้ว 180 กิโลนะครับ ด้วยสปีด 1,500 กว่าๆนะครับ จริงๆผมคิดว่านกน่าจะมาพร้อมกันทั้งฝูงนั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันลงมาก่อน ไอ้ตัวนี้นะครับ มันลงมาก่อน แต่ว่าตัวที่มุดเข้ากรงตัวแรกไม่ใช่มันนะครับ ตัวที่มุดเข้ากรงตัวแรกนี่โคตรเซอร์ไพรส์เลยครับ คือไอ้เลื้อนนะครับ ไอ้เลื้อนตัวที่ค้างคืนเมื่อจุดที่แล้วครับ จุด 150 กิโล ไอ้เลื้อนค้างคืนนะครับ เดี๋ยวผมหาตัวมันก่อนมันอยู่ไหนเนี่ย ไอ้เลื้อนอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะฮะ อ้าว นี่ไง นี่คือไอ้เลื้อนครับ นี่ ไอ้เลื้อนคือนกที่ค้างคืนนะครับ ตอนจุด 150 กิโลที่ผมซ้อมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ มันค้างคืน 1 คืนกลับมาโดยสภาพที่แบบโคตรห่อเหี่ยวเลยครับ สุดเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันผัดขนตัวครับ เพราะว่าถ้าผมเอามือไปจับตัวมันเนี่ยจะรู้เลยว่าขนเนี่ยเป็นเสี้ยนๆเป็นแบบไม่ smooth อะฮะไม่ลุ่มไม่เรียบมืออะฮะ แต่ปรากฏว่ามันเป็นตัวที่มุดเข้ากรงเป็นตัวแรกเลยนะครับ ไอ้เลื้อนครับ ไอ้เลื้อนนี่ถ้าใครรู้จักมันเคยเห็นภาพมันตอนเด็กๆนี่ก็จะรู้นะครับว่ามันไม่ควรมีชีวิตอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ <laughs> ผมโยนมันออกขึ้นไปไว้บนหลังคาบ้านนะครับ เพราะว่า ในสภาพก็คือว่าเองไม่รอดหรอก ยุงกัดเละทั้งตัวเลยครับ แล้วก็สภาพมันนี่สุดยอดนะครับ แต่ปรากฏว่ามันก็อาศัยข้าวที่หล่นๆอยู่ตามใต้กรงเนี่ยนะครับ คือสาเหตุที่ผมเอาไปไว้บนหลังคาเนี่ยเพราะว่าผมไม่อยากให้โรคของมันไปติดนกตัวอื่นเนี่ยครับ แล้วตอนนั้นมันยังไม่บินนะครับ ยังบินไม่ได้นะ ผมก็วางมันไว้แล้วมันก็โดนแดดแล้วก็กระพือลงมาข้างล่าง มุดใต้กรงไปกินข้าวที่หล่นๆอยู่ครับ แล้วผมก็เห็นว่า เอ้ย ไอ้นี่มันก็ยังเละอยู่นะหน้าตานะฮะ แต่ว่าดูมันแบบมันบินขึ้นบินลง ผมเลยเฮ้ย ก็เลยเอากลับเข้ากรงเอากลับเข้ากรงแยกต่างหากนะครับ แล้วก็อนุบาลมันไว้อีกเป็นอาทิตย์ อนุบาลมันไว้จน สุดท้ายเนี่ยไอ้แผลยุงกัดมันก็เริ่มแห้งนะครับ แต่ว่าเละนะฮะเละทั้งตัวเลยนะ พอแผลเริ่มแห้งผมก็ เฮ้ยท่าทางมันไม่ตายแล้วว่ะ ผมก็เลยเฮ้ยทำไงว่าไม่ตายไม่ตายก็ต้องเลี้ยงไงครับ ก็เอาขึ้นกรงใหญ่นี่เลยครับ แล้วมันก็ อยู่รอดปลอดภัย แล้วก็กระท่อนกระแท่นมาเรื่อยแหละครับ จนกระทั่งเมื่อวานนี้มันคือตัวแรกนะครับ ที่ มุดเข้ากรงมา ลงแท็บเป็นตัวที่2แต่มุดเข้ากรงเป็นตัวแรกครับ ที่ การซ้อม 180 กิโลเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้นกผมตัวแรกก็ทำ speed 1,580 กว่าๆนะครับ ซึ่งบินตามลมนะครับ เร็วมาก ถามว่าเร็วมากไหมก็เร็วนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้พัทยาก็ซ้อม 180 กิโลเช่นกัน แต่นกพัทยานี่บิน 1,790 กว่าเลยนะครับ อันนั้นแต่ต้องยอมรับว่าอันนั้นเขา world class นะครับ ของผมมันระดับซอยแถวบ้านครับ เอาเท่านี้ก็พอแล้ว ของพัทยานี่เขา world class นะครับ ก็เนี่ยแหละครับก็เป็น ข้อมูล นะครับ เป็นข้อมูลของการซ้อมเมื่อวานนี้ครับ ก็ยังครบถ้วนนะครับนกของผม เริ่มต้น 27 ตัวนี่จนถึงวันนี้ผ่านการซ้อมมาแล้วน่าจะเป็น 10 ครั้ง แล้วก็ไปถึงระยะ 180 กิโลแล้วเนี่ย ยังอยู่ครบทุกตัวนะครับ ยังอยู่ครบทุกตัวแล้วก็ ตัวที่ ทำคะแนนได้เร็วที่สุดก็น่าจะเป็นไอเลื้อนนี่แหละครับ เพราะว่ามันค้างคืนนะครับ ตัวอื่นก็ไม่เคยมีใครค้างคืน มันค้างคืนตอนตรงจุด 150 กิโล แต่พอ 180 มันมาเป็นตัวแรกนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ยังประคองอยู่ได้ครับตอนนี้ 180 กิโลแล้ว แล้วก็ ถึงตอนนี้นะครับผมแผนการเส้นทางการซ้อมของผมเนี่ยผมก็ รู้สึกว่าผมบรรลุแล้วครับการวางแผนเส้นทางการบินให้นกเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่านกผมบินตามแผนที่ผมวางให้มันบินแล้วครับเนื่องจากอะไรแล้วรู้เปล่าครับเพราะว่า เส้นทางการบินที่ผมวางแผนไว้เนี่ยมันก็เป็นเส้นทางที่ ผมว่าไม่มีคนคิดวิธีนี้แน่ๆแต่เดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวจบการแข่งขันของซีซั่นเนี้ยผมจะเอามาบอกให้หมดเลยนะครับว่าผมทำอะไรกับนกบ้างแล้วก็วางแผนการบินยังไงซ้อมยังไง ซ้อมยังไงด้วยนะครับคือถ้าประสบความสำเร็จในซีซั่นนี้นะฮะอันนี้เกมพูดในเกมกีฬานะครับผมไม่ได้พูดว่าผมเก่งหรือว่านกผมเก่งนะครับในเกมกีฬาถ้ามันเป็นวิธีการที่ทำแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยรับรองเลยนะครับผมจะมาบอกครับ ผมจะบอกทุกคนเลยว่าผมเริ่มต้นการซ้อมยังไงแล้วผมคิดอะไรทำไมถึงซ้อมแบบนี้นะครับ ก็รอนิดนึงครับถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยผมก็ไม่อยากจะพูดถึงมันอีกเลยนะครับเพราะว่าก็มันไม่สำเร็จอาจจะไปฟังมันทำไมจริงไหมครับมันไม่ใช่เรื่องดี เราต้องฟังเฉพาะสิ่งที่มันสำเร็จค่อยฟังกันนะครับแต่ถ้ามันไม่สำเร็จเนี่ยก็ลืมมันไปครับมันก็แค่เป็นบทเรียนของผมเองว่า ซ้อมผิดพลาดวางแผนผิดหรือว่าจินตนาการผิดไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ รอนิดนึงครับอดใจรอนิดนึงครับถ้าการทฤษฎีที่ผม คิดเกินๆเอาไว้แล้วมันประสบมัน work อะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทอดให้ฟังครับแล้วก็ มันจะได้เป็นองค์ความรู้ที่เอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจสำหรับ นักแข่งมืออาชีพหรือมือสมัครเล่นที่อยากจะ turn pro ได้ใช้เป็นแนวทางได้นะครับแต่ตอนนี้ขออุบไว้ก่อนเพราะว่ามันก็เหมือนสิ่งที่ยังไม่สำเร็จอะครับเราอย่าเพิ่งไปพูดก็เกริ่นไว้แค่นั้นเองครับอันนี้คือเหตุผลที่ผมไม่ได้บอกครับว่าผมไปซ้อมที่ไหนอย่างไรนะครับในช่วงหลังๆมานี้นะครับแต่ช่วงแรกๆเนี่ยผมบอกเสมอเลยผมไปนครนายกไปองครักษ์ไปปราจีนบุรีไปวงเวียนนเรศวรอะไรเงี้ยผมจะบอกตลอดแต่พอ เลยจากตรงนั้นไปแล้วผมไม่ได้บอกครับเพราะว่าขออุบไว้ก่อน แล้วถ้ามัน work รับรองเลยครับผมจะมาบอกให้หมดทุกเม็ดเลยครับว่าผมคิดยังไงแล้วจุดหลังจากนั้นผมไปซ้อมตรงไหน ทำไมถึงไปตรงนั้นอย่างเงี้ยนะครับโอเค ครับตอนนี้ก็เมื่อวานนี้ก็มีเรื่องแหม คือจะถือว่าเป็นดราม่าก็ไม่ใช่นะในสำหรับผมแล้วผมไม่ได้เรียกมันว่าดราม่านะครับผมเรียกว่ามันเป็นการพูดคุยธรรมดานะครับเพราะว่า ในสังคมโซเชียลมีเดียการแสดงความคิดเห็นเนี่ยมันก็หลากหลายนะครับแล้วก็ผู้คนที่อยู่ในนั้นมันก็หลากหลายอีกเช่นกันนะครับ ดังนั้นเวลามีใครมาแสดงความคิดเห็นอะไรเนี่ยผมจะถามก่อนว่าเพราะอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนั้น อยากให้มาอธิบายครับการที่คอมเมนต์ออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดนะครับไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับผมแค่อยากฟังเหตุผลเพราะว่า เวลามีคนมาคอมเมนต์อะไรที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยเราก็ต้องถามเขาว่าเพราะอะไร ทำไมถึงเป็นแบบนั้นแล้วก็ ฟังพอฟังเขามาชี้แจงปุ๊บเราก็บอกเขาว่ามันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดผมไม่ได้ทำแบบนั้นเพราะอย่างนั้นผมทำแบบนั้นเพราะผมมีสิ่งที่ผมวางแผนเอาไว้แบบนี้นะครับ คือ ผมอยากให้ข้ามเรื่องของการแบบ ยังไงครับเราการที่เราโคจรมาพบกันบนโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเป็นสิ่งดีแล้วครับเพราะว่าอะไรป่ะฮะเพราะว่าเราทุกคนต่างล้วนรักในเกมกีฬาเดียวกันในสัตว์เลี้ยงชนิดเดียวกันนั่นก็คือนกพิราบแข่งนะครับการที่เราโคจรมาพบกันในโซเชียลมีเดียมารวมกลุ่มกันได้เนี่ยผมถือว่ามันเป็นความสุขที่สุดแล้วนะครับที่คนที่ชอบอะไรคล้ายๆกันแล้วได้โคจรมาพบกันพูดคุยแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับ ทีนี้การแสดงความคิดเห็นอะไรเนี่ย ผมยอมรับเลยว่าผมฟังได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเชิงบวกเชิงลบตำหนิติติงวิพากษ์วิจารณ์นะครับแต่ขอให้อยู่บนพื้นฐานของ การปรารถนาดีต่อกันครับคือว่าท้วงติงได้ บอกสอนบอกกล่าวกันได้แต่ว่า โดยต้องอยู่บนพื้นฐานที่ว่าเอ้ยผมอยาก แนะนำเรื่องดีให้กับคุณนะไม่ใช่แบบในเชิง เยาะเย้ยถากถางนะครับการใช้สติ๊กเกอร์การส่งข้อความต่างๆเนี่ยโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมระมัดระวังมากนะครับเพราะว่าการสื่อสารบนโลกโซเชียลมีเดียเนี่ย คนที่รับสารรับข้อมูลจากเราเนี่ยเขาไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันเป็นอารมณ์ยิ้มแย้มแจ่มใสมันเป็นอารมณ์ผ่อนคลายมันเป็นอารมณ์ขำขันหยอกเย้าเขาไม่รู้นะครับเวลาพิมพ์ไปอย่างเงี้ย เขาเอ้ยมันอารมณ์ไหนวะ ฉะนั้นเวลาพิมพ์อะไรในข้อมูลในโซเชียลมีเดียเนี่ยต้องระวังครับ ระวังว่า คนอ่านอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะเข้าใจผิดครับเพราะว่าผมเนี่ยบางครั้งผมเคยคอมเมนต์อะไรด้วยความปรารถนาดีนะครับแต่พอมานั่งคิดดีอุ๊ยเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดหรือเปล่าไม่เอาดีกว่าผมกลับไปแก้ไขบางทีกลับไปลบเลยนะครับเพราะว่าแบบเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเขาเข้าใจผิดดังนั้นแล้วผมก็เลยอยากให้แบบ ระมัดระวังกันนิดนึงครับเพราะว่า โซเชียลมีเดียเงี้ยมัน เราไม่รู้อะว่าคนพิมพ์เขาหวังดีต่อเรา ในแบบไหนเขาพิมพ์ออกมาบางทีอ่านแล้วไม่เข้าใจกลายเป็นเข้าใจผิดกันนะครับซึ่งก็ไม่ดีนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับ การที่เราโคจรมาพบกันบนโลกโซเชียลมีเดียมันเป็นเรื่องดีมากนะครับเพราะว่าพวกเราล้วนรักในสัตว์เลี้ยงชนิดเดียวกันในเกมกีฬาคล้ายๆกัน เรามารวมตัวกันก็เพื่อความสุขนะครับโซเชียลมีเดียใช้เพื่อ เป็นสิ่งแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็เป็นเพื่อความสุขของทุกๆคนนะครับดังนั้นเราอย่าทำให้มันเกิดเป็นแบบ เรื่องทุกข์เศร้าหม่นหมองเลยครับใช้แต่ความสุขสร้างสรรค์ให้แก่กันดีกว่านะครับแหมมันน่าเสียดายนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมบอกครับการที่เราโคจรมาพบกันได้เนี่ยมันดีมากนะครับเรารวมกลุ่มกันได้เยอะๆอย่างเงี้ยนะครับดีสุดๆแล้วนะครับ ก็อยากจะกล่าวแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรครับแล้วก็วันนี้ผมก็ทำคลิปมาให้ชมว่าเหล่านักกีฬาของผมยังคงอยู่ครบถ้วนนะครับ27 ตัวนะครับตั้งแต่วันแรกที่ซ้อมนะครับจนกระทั่งถึงวันนี้นะครับ อย่างพวกนี้ที่เห็นนี่เป็นนกเด็กนะครับผมเตรียมไว้สำหรับสายใต้นะครับแต่ว่าพวกนกแก่ๆนี่ก็จะเป็นพวกนี้ฮะนี่ก็จะเป็นโกเน่ากับไออ่อนนะครับก็อยู่ด้วยกันครับ ครับก็เกริ่นกันมายืดยาวครับเอาละครับนี่ก็เป็นไอกะดำนะครับตัวแรก180กิโลครับ ก็เราจะ โอเคเกริ่นมากันเยอะแล้วครับพูดมาเยอะแล้วก็คงไม่มีอะไรแล้วครับวันนี้ก็มาชม ฝูงบิน F27 ของผมกันนะครับแล้วก็ขอลากันไปเลยนะครับโอเคแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ นี่จะออกจากกรงเหรอไอ้ล้อสวนไอ้ล้อสวน ล้อสวนล้อสวน จะออกอะห้ามออกห้ามออกห้ามออก เอ้ยออกจนได้เอ้ย <laughs> โดนฝ่ามือครับกลับเข้าไป กลับเข้าไปนี่ครับรอสวนครับรอสวน อย่านะอย่าออกอย่าออก รอสวนรอสวน เชื่องนะครับนาง12นาง12แก๊งนาง12ครับพวกนี้นาง12ทั้งหมดนะฮะ แต่กาดำนี่ไม่ค่อยเชื่องนะครับนาง12แต่ไม่เชื่องแล้วเดี๋ยวนี้ ไอ้หน้าด่างไอ้หน้าด่าง หน้าด่างหน้าด่าง คุณเลือนคุณเลือนคุณเลือน คุณเลือนคุณเลือน ไอ้รูปหล่อไอ้รูปหล่อนาง12ไอ้รูปหล่อนาง12นี่ไอ้รูปหล่อ ยุงกัดยุงกัด แจนาเด่น แจนาเด่น โอ้5 วันโอ้5 วัน โอ้5 วันโก้5 วัน โก้5 วันไอ้ตัวนี้ไอ้โก้5 วัน กะเดียวกะเดียว กะเดียว กะเดียว กะดำนี่กะดำ ตัวแรกเมื่อวานนี้กะดำ โกกะนี่โกกะเข้าตุ๊กปูตุ๊กปูโกกะ นี่ใคร ไอโกตาเหลืองนี่โกตาเหลืองโกตาเหลือง นี่เทาซึมเทาซึม เทาซึมเข้าคู่กับ ไอ้หน้าด่าง นี่น้องคายอุ้ยน้องคายอยู่ในเงามืด น้องคายลูกยุงกัดกับไอ้หัวแดง รอสวนรอสวนรอสวนจะสวนออกอีกแล้วรอสวนเปิดประตูไม่ได้จะสวนออกอีกแล้วอย่าอย่ารอสวนอย่า อย่าอย่า รอสวนนี่รอสวนจริงๆอย่านะอย่าอย่าออกมานะอย่าอย่า ปิดปิดแล้วปิดแล้ว